ทำไมได้รถจักรยานเจ๋งจัง ขอขี่ด้วยได้ไหม เฮ้ย เออเจ็บเธอกล้าทำฉันอย่างนี้เหรอ พ่อ พ่อ พ่อ
อ้าวนี่พวกหนูทำอะไรลูกน้าเหรอฮะ
อ้าวคุณน้า
พ่อครับสองคนนี้เขาแกล้งหนู
แอมแปลรถมาเลยลูกไป
ขอบคุณพ่อ
เอ เป็นของเราแล้วลูก
ให้พวกเธอทำอะไรกันนะทำไมได้รถจักรยานเจ๋งจัง ขอขี่ด้วยได้ไหม
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ารถพวกฉันน่ะเจ๋งรถของฉันน่ะขับได้สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ
นั่นแหละฉันขอขับได้ไหมแป๊บเดียว
เฮ้ยไม่ได้
อ้าวขี้แพงเหรอถ้าอยู่ในหมู่บ้านนี้อย่าขี้แพงเข้าใจไหม
ปิ่นมุกไปกันเถอะเด็กคนนี้คุยไม่รู้เรื่องแล้ว
เฮ้ย ทำไมให้ดีๆฉันก็จะขโมยเอา เฮ้ย เออเจ็บเธอกล้าทำฉันอย่างนี้เหรอฉันจะเรียกพ่อ เออ พ่อ พ่อ พ่อ
อ้าวนี่พวกหนูทำอะไรลูกน้าเหรอฮะ
อ้าวคุณน้า
พ่อครับสองคนนี้เขาแกล้งหนู
อ้าวพวกหนูทำไมแกล้งลูกน้าล่ะ
ก็ลูกคุณน้าน่ะสิจะขโมยรถจักรยานหนูหนูก็เลยผลักสั่งสอนแค่นิดเดียวไม่ได้เจ็บหรอกค่ะคุณน้า
อ้าวนี่มันทำร้ายร่างกายกันนี่ผลักลูกน้าแบบนี้น้าจะไม่เอาเรื่องก็แล้วกันนะแต่ว่าน้าขอเอาจักรยานมาให้ลูกน้าขี่เดี๋ยวนี้แค่หนึ่งวันก็พอน้าเอาแค่นี้
เฮ้ยคุณน้ามันไม่แฟร์เลยนะคะรถของหนูอ่ะยิ่งแพงอยู่ด้วยค่ะคุณน้า
แต่ไม่แพงเท่าขนจมูกนู่นหรอกนี่
โอ๊ยคุณน้าทำอะไรเนี่ย
แอมแปลรถมาเลยลูกไป
ขอบคุณพ่อ
เอ เป็นของเราแล้วลูก
เฮ้ย
ขอขี่แป๊บเดียวนะไปเลยลูกไป
คุณน้า
ไปไปไป
คุณน้าปิ่นมุกไปเรียกแม่กันเถอะ แม่
เกิดอะไรขึ้นลูก
สองพ่อลูกนั่นน่ะขโมยรถจักรยานของพวกหนูค่ะคุณแม่
ได้ เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ๊ย
นี่คุณทำอะไรเนี่ย นี่พวกคุณทำอะไรเนี่ยถ้าผมตกจากรถจักรยานสุดเท่ขึ้นมาคุณจะต้องรับผิดชอบนะ
ก็ลูกของคุณนะสิ ขโมยจักรยานลูกของฉันน่ะ
อ้าว รถของลูกคุณก็ต้องอยู่กับลูกคุณสิจะมาอยู่กับลูกผมได้ยังไงแล้วใช่ไหมแชมป์
ใช่ครับพ่อ
มันเป็นรถของเราใช่ไหมแชมป์
ใช่ครับพ่อ
นั่นไงนั่นไง
เดี๋ยวฉันจะไปขอดูกล้องวงจรปิดดูนะ ถ้าเป็นลูกคุณแล้วก็ฉันจะไปแจ้งตำรวจ
เอาไงดีแชมป์
คือเขาจะครับพ่อมันเป็นความผิดของหนูเอง
เอาคุณเป็นความผิดของลูกผมเองนั่นแหละคราวหลังผมจะสอนลูกให้มีมารยาทให้เป็นคนที่ดีกว่านี้และจะไม่ทำแบบนี้อีกนะคุณนะอย่าแจ้งตำรวจจับพวกเราเลย
อ่ะอ่ะอย่าทำแบบนี้อีกก็แล้วกันไม่งั้นฉันจะไปแจ้งตำรวจอย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกนะเข้าใจไหม
ไปแชมป์เอารถจักรยานคืนเขา
พวกเธอฉันคืนไปแล้ว
ดีมากอ้วนตึ้ง
ดีมากอ้วนตึ้ง
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังหัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง ดึงดันไปรักเธอ